กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลำเพลิน Official ครับ <coughs> พาชมบรรยากาศยามแลงๆครับ อยู่ที่อาณาจักรครับอภิมหาศาลซาวครับ <laughs> อาณาจักรของพ่อแต้มแม่เพื่อนเชียนนท์ซอบีครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามแลงๆครับ บรรยากาศดีครับพาชม ทีมงานเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของทีมงานครับ กินอยู่จังใด นอนจังใดครับพี่น้องคลิปนี้ มีคำตอบครับนี่ครับ นะครับ ทีมงานนี่ครับหนึ่งบ้านหนึ่งหลังครับนี่ครับ ที่พักที่อาศัยที่อยู่ที่เช่าครับ ด้านหลังด้านข้างครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังครับ ทีมงาน อยู่ทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกว่าคนครับ
เอาเขาก็จะกินตัวน้องเอาให้เขากินแน่
รวมทั้งเบิดครับ ความเป็นอยู่ครับนี่ครับหนึ่งเขาหนึ่งน้ำครับ ด้านข้างบ้านครับ ด้านหน้าครับนี่ครับ
ปล่อยมันห่างทางให้นั่น นั่นแล้ววางเขาลอยอยู่หั่น
จาก
มันวางเขาลอยอยู่หั่นใครไป
เออ เออบัก
ไป
บักสองเศร้า นี่ครับยามแรงๆก็ต้องบักสองเศร้าครับพี่น้อง
มาฮอดจอดถึง
กำลังมาจากบ้าน บอส
บอดยะ
บ้านบอสยะ
อาการแบบ <laughs> มันร้อนครับมันร้อนมาก
หรือหลังคา พากันไปรื้อหลังคามา หรือทำหลังคาหลังคาโกดังเต
ดูรังเก้า
หลังคาโกดังเก่าครับเฮ็ดโกดังใหม่ครับพี่น้อง แยกกัน อยู่อาศัยครับ
ลือออกแล้วว่าจะเฮ็ดไอ้โกดังโรงจอดรถพุ่นน่ะ
โรงจอดรถสุดยอดครับเพราะว่า
เฮ็ดใหม่เลยถมไม่เบิดเลยข้างหลัง
รื้อโกดังเก่าออกครับเฮ็ดโกดังใหม่
ข้างแม่น้ำชีพร้อมหมดเนี่ยได้เบ็ดได้แหิตกปลากันจังซะบัด
เป ด สุดยอด
ดูแล้วจังยกยอได้มันได้กี่ตัวไม่รู้เนี่ย
ไปมือใดมือนี่
แม่นมายกสะดุ้ง
ได้อยู่บ่
ยกสะดุ้งอย่างเงี้ยยก
ได้อยู่
ได้ได้ได้แต่บ่เห็นเลย
สะดุ้ง
โตทองคิ้วเนี่ยนี่มันจะโตมันยกแล้วมัน คู่ความยิ้ม ได้เจ็ดแปดโตเท่านั้นคู่ความยิ้ม
นี่ไอ้โดมันนี่ทุกปูนก็ทุกแพ็ค
บรรยากาศ ก็ส่วนหนึ่งครับก็เดินทางไปบ้านบอดยาครับอยู่ด้านในในหมู่บ้านครับ ส่วนบ้านบอดนนท์อยู่ติดถนนครับด้านนอก ทีมงานส่วนหนึ่งครับก็เดินทางเข้าไป เฮ็ดอยู่ข้างในครับส่วน อีกส่วนหนึ่งก็พากันซอยกันเฮ็ด อยู่ด้านนอกครับ เคลียร์ ทำความสะอาด เคลียร์รถเคลียร์ลาครับ ก็จะประมาณวันที่เก้าครับวันที่เก้า วันที่เก้านี่ก็จะที่มีทีมงานบางส่วนครับ แต่ได้ยินข่าวๆว่าน่าจะไปสองคนครับ ไปติดระบบไฟแล้วก็ เพราะยังบ่หลายครับแล้วก็มอนิเตอร์แม่มอนิเตอร์มันอยู่นี่เบิดเลย ท่านมีเช็คครับ เป็นงานออดิชั่นครับ ออดิชั่นศิลปินครับ ทีมงาน ทั้งสองวงครับศิลออดิชั่นร่วมกันครับแล้วแต่บอสเพิ่นจะสั่งครับว่า เพิ่นจะมองเห็นความสามารถครับ ว่าจะเอาไปยืนวงหนึ่งวงสองครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศยามแลงๆครับลุ่มรวมโตตุ่มโฮมนั่งเล่นนั่งหัวครับ ก่อนที่จะนอนพักผ่อนครับมื้ออื่นเช้า ก็ แยกย้ายกันทำหน้าที่ครับมันมีอยู่สองโซนครับ ก็แล้วแต่พ่อครับเพิ่นจะให้ ส่วนหนึ่งไปเฮ็ดหยังอีกส่วนหนึ่งเฮ็ดหยังส่วนที่อยู่เฮ็ดหยังครับ จะมีสองส่วน เห็นเห็นเขาเจ้าฮิตฮิตไฟตาปีศาจก็เลยลองสั่งในเฟซมาลองเบิ่ง ลองสั่งมาเบิ่งว่าสิเป็นแบบใด ไฟตาปีศาจนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันนั่นเลยล่ะ
ฮะ
ดีเหรอ
ตัวหัว
มันมีสิบสี่กับสิบสอง มันมีสิบสี่กับสิบสอง
สั่งหยิบซีมา แต่ลองต้องลองเบิ่งมาฮอดสิเป็นแบบใด ตอนแรกว่าสิเอาแบบ แอล อี ดี แบบไอ้ที่มันเป็นแผ่นยาวๆน่ะที่มันใส่ตัวหนังสือใส่หยังใด ก็เลยเอาไว้ก่อนว่าลองเอาแบบนี้มาก่อนว่า <laughs> ฮะ ที่มันเป็น แอล อี ดี ที่มันเป็น แอล อี ดี รูปตา เป็น เป็นสี่เหลี่ยมประมาณ แล้วแต่ราคา แต่ตัวผมสั่งมาประมาณสองร้อยกว่าบาท
นี่จะเป็นลูกตามาดิ
เออ สั่งมาประมาณ จักนิ้วบุผมก็ลืมจำบ่ได้
เออเป็นลูกเป็นลูกตาเลยติดหน้า
เนี่ย
สิบสองนิ้วมั้ง
ไฟไฟหน้ารถไฟรถ
ความยาวประมาณแผ่นหนึ่งประมาณสิบ สิบหกหรือสามสิบสองนี่แหละ จำบ่ได้ ลองเอามา ลองเอามาติดเล่น
กำลังฮิตช่วงนี้กำลังมาช่วงนี้กำลังมา ไอ้ลูกตาไหม
ขับรถกันก็ต้องมี แปลกๆแหน่จักหน่อย
เดี๋ยวนั่งดูเนี่ยล่าง
เอามานั่ง
ไฟไฟมานั่งนั่งดูเนี่ยคือนี่เนี่ย
เนี่ย
โอ้หาเห็ดแต่
เอามาติดไว้หน้าคันนี้เอามาติดไว้หน้าคันนี้แล้วก็เสียบไว้ ผู้ใดออกมายามกลางคืนก็สิ <laughs> มองอยู่นะ
แอบมองดูนะจ๊ะ
<laughs> แอบมองอยู่นะจ๊ะ
นี่แหละก็ดู
ยังอีกใช้มันก็ได้
<laughs>
อ้ำ
เฮ็ดอิหยังอ่ะ
มาแต่แม่ฮะแม่
เอาเฮ็ดอิหยังเอา
โอ้ยเด้งดึงไอ้ที่ไอ้คิ้วเล่น
<laughs> อ๋อ
แล้วถิ่มไว้ก็เลยเอามา
ขนาดย่างอยู่ปานนี่
ลองเบิ้งทำมาแรงมาต้องห่วงหรอก
ก็เลยเอามาเป็น มองเล่นของผู้ใหญ่มาที่น่ะ
เออ
นี่เสื้อผ้าผมท่านเก็บอยู่ เพียงที่เสียที่
อ๋อเขาหาน้ำกินครับยามแลง
ยังว่าแม่แม่มัน
พอครัว เมนูวันนี้นำเสนอ
ก็กับ
ผัดกะเพราปลากระป๋อง ผัดกะเพราปลากระป๋อง ไข่
ยังก็ว่าเอา
ไข่ไข่เป็ดไข่เป็ดสี่แผง
ลูกตาเลยก็ยังตาลองไปแย่งยางดี ผู้ชาย
ไข่เป็ดสี่แผง
น้ำข้างเดียว
กินบ่ได้เด้อน่ะ กินบ่ได้ ว่างยายักมือไข่เป็ด ฮะ
นี่ใครปิดกันนี่ มาปลากระป๋องมัน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ